สวัสดีสวัสดีมือทุกคนเนาะสวัสดีเจ้มื่อนี้จะให้มาฟังเพลงใหม่เป็นผลงานเพลงบอกคำปิดย้อนโควิด19เกนาะส่วงกัตงกตกันเลยเขียนเพลงใหม่ขึ้นเมื่อนี้จะให้ไปเนาะไปฟังกันเบิรงบอกคำปิดย้อนโควิดสิ ต้นเดือนเมษาปี2 0า3การระบาดของโควิด19แพ่ลามเข้าสถานที่ผู้คําคงการถูกปิดหมู่เพื่อนญาติมีทุกคนสนาได้ถูกสั่งห้ามออกไปบ้างเพื่อห่วมใจตานภัยอาส่วยกัน คนเสือ้อผ้าเครื่องล่างน้าเงินติดโตบบมีกนยนอนว่าพญาทายนี้ให้สามมาขี่ส้อยเลือแบ่งปนันอดทนไปก่อนพากันหักพนอพราะเป้าอ,อกไปใสทางการเพื่อนสั่งเอาไว้กัคขังตนเองเด้อพวกเข่าทุกคนควานกันเด้อ สวยกันเป็นหูเป็นตากักขังตนเองนี้กว่าอย่าไป่อทั่วเสียงอันตรายบอกให้ออกไปสายทางการสั่งไว้นั้นมีความหมายให้ทุกคนใส่ผ้าปิดปากไว้อยู่ห่างไกลไกลใส่เจ้าล้างมืออีกโบโดนดอกลา โควิงหายไปภาพวกเาวงาหงาแห่งหุ่นใจปฏิบัติทางการสั่งมาขอส่งแห่งใจให้ทุกภาคส่วนแทนพ่อแม่เ,เอาอาจงหวงใจต้านให้โควโโิดขอเสิร์ปราษาสวยกันสวยกัน สวยกันเป็นหูเป็นตากากขังตนเองนีกว่าอย่าไปรอทั่วเสียงอันตรายบ่อให้ออกไปใส่ขางการสาัางไว้นั้นมีความหมายให้ทุกคนใส่ท่าปิดปากไว้อยู่ห่างไกลไกลใส่เจียวร่างมือ อีบ่โดนดอกลาโลกโคโลนาก็จังห้ไปหาพวกเขาหวมแห่งหูใจปฏิบัติตามทางการสังมาขอส่งแห่งใจให้ทุกภาคส่วนแทนพ่อแม่เอาอาจงหวมใจตัดให้โคโลนาขอเสริญปาะสาสวยกันสวยกัจงหวมใจตัดให้โคโลนา ขอสรสาสวยกันสวยกันขอบใจทุกคนที่กดไลค์แล้วก็กดหัวใจแล้วก,กดแชร์ให้เนาะขอให้ทุกคนหักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็พร้อมใจกันตา้านโควิด1 9ให้ห่างหายไปจากประเทศลาวแล้วก็ให้ทุกคนสู้ๆเด้อขอขอบใจเนาะ אוקיי. Okay. <laughs> <laughs> <laughs>